ทำไมลิซ่าจากวง Blackpink ได้เสื้อเบอร์ เจ็ดสิบห้า จากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงเบอร์เสื้อนี้มีความหมายว่าอย่างไร ผมจะไปอธิบายอย่างเข้าใจง่ายนะครับ ในคืนวันอังคารที่ผ่านมาครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่สนามปาร์คเดอแพรงส์ครับประธานสโมสรของ PSG นัสเซอร์อัลคาลิฟีครับได้เชิญเซเลบมากมายเข้ามาร่วมชมเกมนี้นะครับซึ่งเป็นนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มที่จะเล่นในบ้านตัวเองครับโดยปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งผลลัพธ์เกมนั้นเสมอไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับโดยเซเลบคนที่เข้ามาชมก็มีหลายรายครับไม่ว่าจะเป็นนอร์แมนรีดัสครับหรือที่แฟนๆของซีรีส์ Walking Dead เนี่ยรู้จักกันในชื่อของแดริลครับเอ็ดดี้ไรเนอร์ครับนักยูโดเหรียญทองโอลิมปิกสามสมัยชาวฝรั่งเศสรวมถึงนิโคลัสซาโกซีอดีตประธานาธิบดีของฝรั่งเศสด้วยนะครับรวมถึงอีกคนครับที่อยู่ในสนามปาร์คเดอแพรงเช่นกันก็คือลิซ่าจากวง Blackpink ศิลปินขวัญใจคนไทยครับที่ใกล้จะมีผู้ติดตามใน Instagram ครบ หนึ่งร้อย ล้านไปทุกทีคำถามที่น่าสนใจก็คือในเกมนี้ลิซ่าได้รับเสื้อแข่งขันเป็นของที่ระลึกจากนัสเซอร์อัลเคเลฟีเป็นเสื้อที่มีชื่อเธอ print screen ด้านหลังคำว่า LISA ลิซ่าพร้อมเบอร์ เจ็ดสิบห้า ผู้คนจึงสงสัยกันว่าเฮ้ยเบอร์ เจ็ดสิบห้าเนี่ยมาจากไหนนะครับหรือว่าเบอร์ เจ็ดสิบห้าเนี่ยจะเป็นเบอร์ส่วนตัวที่ลิซ่าชอบหรือเปล่าทำไมถึงเป็นเลขนี้จริงๆแล้วคำตอบเนี่ยเรียบง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยรหัสไปรษณีย์ครับจะมีห้าหลักเหมือนบ้านเราครับแต่ว่าเลขสองตัวหน้าเนี่ยจะสื่อความหมายถึงแต่ละเขตไปรษณีย์ในประเทศโดยจะเรียงตามตัวอักษรกันไปนะครับเมืองมาร์เซยเนี่ยเลขนำหน้าคือสิบสามนะครับส่วนเมืองแซงเอเตียเนี่ยคือเลขสี่สิบสองหรือว่าที่แซงเดนีสครับที่ตั้งของสนามสตาร์เดอฟรองก์เนี่ยมีเลขรหัสอยู่ที่เก้าสิบสามครับสำหรับรหัสของเมืองปารีสนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบห้าครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครพูดถึงเลขเจ็ดสิบห้าก็จะสื่อถึงกรุงปารีสนั่นเองครับเป็นตัวเลขที่สามารถรู้ความหมายได้ในทันทีครับในอดีตเนี่ยรองเท้าแบรนด์ Air Jordan ครับเคยมา collab ร่วมกับสโมสร PSG ครับก็ใช้เลขเจ็ดสิบห้าใส่ไว้ในรองเท้านะครับหรือว่าที่โอลิมปิกที่ปารีสปีหน้าเนี่ยตอนนี้ก็มีขายสินค้าที่ระลึกกันเยอะแล้วนะครับก็ใช้เลขเจ็ดสิบห้านี่แหละในการขายสินค้าแล้วก็โปรโมทด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ลิซ่าได้รับเสื้อเบอร์ เจ็ดสิบห้า ก็ไม่ได้มีความหมายเจาะจงอะไรถึงตัวลิซ่านะครับแต่ว่าเป็นการ Welcome to Paris ครับจากสโมสร PSG แค่นั้นเองครับจริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงลิซ่าเธอก็มีความผูกพันกับเมืองปารีสเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเธอมาที่นี่บ่อยครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเธอเป็น brand ambassador ของซีลีนนะครับที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ปารีสเวลาวง Blackpink จัด World Tour เนี่ยก็จะมาที่ฝรั่งเศสตลอดนะครับรวมถึงสี่สาว Blackpink เนี่ยครั้งหนึ่งก็เคยร่วมโชว์พิเศษในงานหาทุนการกุศลของสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสบริจิตมาครงอีกด้วยนะครับโดยในงานนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจำกันได้นะครับลิซ่าถ่ายรูปคู่กับเนย์มาร์ครับกองหน้าชาวบราซิลที่ณเวลานั้นเล่นอยู่กับ PSG ครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับลิซ่าเองก็ยังสนิทสนมกับเฟเดริกอาร์โนมหาเศรษฐีชาวฝรั่งเศส ซี อี โอ ของนาฬิกาแท็กฮอยเออร์อีกด้วยนะครับซึ่งบางข่าวก็บอกว่าทั้งคู่เนี่ยคบหาเป็นแฟนกันแล้วดังนั้นเนี่ยลิซ่าก็เลยมีความผูกพันกับฝรั่งเศสและกรุงปารีสเป็นอย่างดีครับที่ได้รับการต้อนรับที่ดีจาก PSG แบบนี้เนี่ยอนาคตเราอาจจะได้เห็นลิซ่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเลยก็เป็นได้นะครับจริงๆแล้วเรื่องของศิลปิน K-pop กับการเป็น brand ambassador ให้วงการกีฬาเนี่ยก็มีบ่อยอยู่นะครับอย่างแบมแบมเนี่ยก็เคยจับมือกับ Golden State Warrior ครับทีมบาสเกตบอล เอ็น บี เอ มาแล้วดังนั้นเนี่ยวันหนึ่งถ้าเกิดเราได้เห็นสาวไทยอย่างลิซ่าเนี่ยถ่ายโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์ PSG คู่กับคิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะครับแต่ว่านั่นเป็นแค่จินตนาการของผมนะครับที่อาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ครับ